พิธีเหยา เป็นความเชื่อและพิธีกรรมในการรักษาสุขภาพของคนในชุมชนชาวภูไทย ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ทวด หรือว่าอาจจะทวดของทวดเลยก็ว่าได้ พิธีการนี้เป็นความเชื่อในการนับถือผี เป็นพิธีกรรมที่ทำการติดต่อระหว่างคนกับผี เพื่อให้ผีช่วยเหลือในด้านต่างๆ โดยเฉพาะการเจ็บป่วย ตั้งแต่เจ็บป่วยเล็กน้อย ไปจนป่วยติดเตียงเดินไม่ได้ ส่วนเรื่องราวของหมอเหยา เขาเรียกผีมาได้ยังไง เดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาเล่าให้ฟังกันครับ ก็ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ตาม การแพทย์ในปัจจุบันพัฒนาไปมากมายเท่าไหร่ บางครั้งมันก็ไม่สามารถรักษาบาดแผลทางจิตใจของผู้ป่วยได้หายขาด นั่นทำให้การเหยาเนี่ยเปรียบเสมือนที่พึ่งสุดท้ายของผู้ป่วย เพื่อเหยาจิตใจของเขาให้ดียิ่งขึ้น หรือเหยาให้ผีเนี่ยรักษาบาดแผลภายในใจของเขาได้ ซึ่งพิธีกรรมเนี่ยนะครับ พบได้ในภาคอีสาน อย่างเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์หรือนครพนม ส่วนการกระทำพิธีมันก็เหมือนกับการเสี่ยงทาย เพราะว่าความเชื่อของคนในพื้นที่นั้นเนี่ยเขาเชื่อว่าการเจ็บป่วยเจ็บไข้เป็นการกระทำของผี ไปทำอะไรให้ผิดผีมาก็ต้องให้ผีแก้ให้ประมาณนั้นครับ พิธีกรรมการเหยาเพื่อคุยกับผีเนี่ย พวกเขาใช้ดนตรีเป็นองค์ประกอบหลักครับ โดยเขาเรียกว่ากลอนลำ หรือเรารู้จักกันในนามหมอลำ พวกเขาใช้แคนเป็นเครื่องดนตรีหลักในการประกอบจังหวะเพื่อคุยกับผีนั่นเองครับ แต่ว่าก่อนจะพูดถึงเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่ามีมนุษย์สัญชาติหรือชาติไหนบ้างเนี่ย ที่ไม่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับผี ไม่มีเลย ไม่ว่าจะประเทศไหนหรือว่าชาติใดก็มีความเชื่อในเรื่องพวกนี้อยู่ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นพูดผ่านทางสื่อภาพยนตร์ หนังสือหรือบทความ พวกเขาต่างพูดถึงสิ่งลี้ลับกันทั้งนั้น และถ้าหากลองมองลึกลงไปอีกเนี่ย ก็จะพบว่ามีหมอผีด้วย และก็มีการใช้ผีเพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บจากผีเช่นเดียวกัน และทีนี้เราลองย้อนกลับมาที่ประเทศไทย การทำพิธีกรรมเหยาเพื่อให้ผีมารักษาไข้เนี่ย จริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ต่างก็ต้องมีผู้นำทางจิตวิญญาณ หรือเราเรียกกันว่าหมอเหยา ส่วนมากหมอเหยาเนี่ยจะสืบทอดผ่านกันทางสายเลือด พูดง่ายๆก็คือหากมีปู่หรือว่าย่า พ่อแม่เป็นหมอเหยา เราก็ต้องเป็นหมอเหยาด้วย แต่ว่า ในปัจจุบันนี้ หมอเหยาเริ่มเลือนหายไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่มีใครที่จะอยากสานต่อไปมากกว่านี้ พวกพิธีกรรมการทำการเหยาในชนพื้นเมืองเนี่ย นอกจากเสียงดนตรีแล้วยังมีเสียงขับร้องและการเต้นเข้ามาประกอบอีกด้วย การเหยา เขาใช้แคนเป็นเครื่องดนตรีหลัก ในการร้องรำขับร้องกลอนลำวิธีนี้แหละที่เขาเรียกว่าเหยา แต่ว่าการเหยาเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีแค่เหยาเพื่อให้ผีมารักษาคน มันยังมีการเหยาเพื่อไล่ผี เหยาเป็นขวัญกำลังใจ หรือว่าเหยาเพื่อเลี้ยงผี และยังมีเหยาในงานบุญประจำปีอีกด้วย หรือจะให้อธิบายให้ง่ายขึ้นมันก็เหมือนกับการเสี่ยงทายกับผีโดยมีหมอเหยาเป็นสื่อกลางในการสื่อสารกับผีและอาการป่วยของผู้ป่วยนั่นเองวิธีการรักษานั้นมีขั้นตอนดังนี้ นั่นก็คือ ต้องเริ่มจากการเซ่นไหว้ จะมีการนำอาวุธเนี่ยเข้ามาในพิธี จำพวกดาบมีดหรือว่าธนู มาตั้งหน้าหมอเหยา และยังมีการจัดแต่งเครื่องแต่งกายให้กับหมอเหยาและหมอแคนอีกด้วยต่อจากนั้น หมอเหยาก็ต้องทำการตรวจเครื่องเซ่นไหว้ หากเรียบร้อยดีแล้วเนี่ย หมอแคนก็จะเริ่มเป่าแคนและการเหยา ก็จะเริ่มขึ้น จากนั้น พิธีกรรมก็จะเริ่มการเสี่ยงทาย โดยการใช้ไข่ และก็ข้าวสาร พวกเขาจะเอาข้าวสาร โรยลงไปบนไข่ หากออกเป็นเลขคี่ ผู้ป่วยก็จะหายแต่หากออกเป็นเลขคู่เนี่ยแสดงว่าผีไม่ยอมให้ผู้ป่วยหาย หมอเหยาก็ต้องทำการอ้อนวอนต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้ผี ยอม จนแน่ใจแล้วว่าผู้ป่วยนั้นจะหายดี เมื่อเสร็จแล้ว หมอเหยาก็จะถามผีว่า ต้องการเครื่องเซ่นไหว้อะไรบ้าง พอรู้แล้วก็ทำการส่งเครื่องเซ่นไหว้พวกนั้นให้กับผีเป็นอันเสร็จพิธี หากลองมองสรุปในทางการแพทย์เนี่ย การประกอบพิธีกรรมแบบนี้ก็เหมือนกับการปลุกขวัญกำลังใจให้กับผู้ป่วย และดนตรีที่ใช้ในพิธีกรรมเนี่ย ก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่เยียวยาจิตใจทำให้จิตใจของผู้ป่วยเนี่ยฮึกเหิมขึ้น นั่นก็เป็น พอจิตใจเราเยียวยาแล้วเนี่ยร่างกายของเราก็จะดีขึ้นตาม ก็ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องในวันนี้หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วก็กด ซับสไครบ์ กระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องเรื่องหน้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวราตรีสวัสดิ์ทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันครับ